ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญหลวงพ่อบุญเรืองนะครับ วัดถ้ำสุทธาวาสจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ชมกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญเรืองนะครับวัดถ้ำเหรียญนี้นะครับ ประวัติการสร้างส่วนตัวเท่าที่ผมทราบนะครับยัง ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับปีการสร้างน่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะฮะจากจากข้อมูลที่ผมถามคนพื้นที่มานะครับ เป็นเหรียญเสมา รุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับของหลวงพ่อบุญเรืองนะครับ เหรียญนี้เป็นพระพื้นที่นะครับเป็นพระพื้นที่ ถ้าคนนอกเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นชินชื่อนะครับหรืออาจจะไม่คุ้น องค์พระนะครับ เหรียญนี้นะครับสมัยก่อนนะครับสมัยสมัยก่อนเลยนะฮะ กระไหล่ทองเหรียญสวยๆนะครับเหรียญเนี้ย มีการเช่าหากันอยู่พันกว่าบาทเลยนะครับ ส่วนลมดำนี้ก็ราคาก็จะหย่อนๆลงมานิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเล่นหากันยังไงนะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยเป็นพระ เป็นพระที่แบบคนพื้นที่ตามหากันเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะซองเหรียญเนาะ ขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดตะกุกตะกักนะครับเพราะว่าข้อมูลผมไม่ค่อยแน่น นี่ เป็นเหรียญที่ยังไม่มีของเลียนแบบนะครับนี่ ดูรอยตัดก็โบราณโบราณเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปดู ข้อเรืองนะครับ มีของหายากอีกอีกอย่างนะครับนี่สมเด็จคะแนนนะครับ รู้ได้ไงว่าจะว่าเป็นของวัดถ้ำนะครับ ด้านหลังจะเขียนเลยวัดถ้ำ แบบนี้หายากกว่าเหรียญด้วยนะครับ แบบนี้หายากนะฮะ ถ้าใครมีนะครับอย่ามองข้ามนะครับพระ คนพื้นที่ ตามเช่าอยู่นะครับปัจจุบันยังมีการเช่าอยู่นะครับยังมีการตามเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้พบนะครับเหรียญหลวงพ่อบุญเรืองเนี่ย เป็นพระที่แบบคลาสสิกมากๆเลย ประวัติไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยที่ผมให้ข้อมูลมากไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ผมก็มี พระมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดงงๆกงๆยังไงผมกราบขออภัยด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ